ครับ วันนี้นะครับก็จะมา test ระบบ สตาร์ทรถ นะครับผ่านมือถือด้วยระบบออนไลน์นะครับ วันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็อาจจะสมบูรณ์แล้ว ตัวแรกนะครับ อธิบายนิดนึงนะครับ ก็คือ ตัวระบบนี้นะครับจะ สตาร์ทผ่านออนไลน์นะครับ ก็คือผ่านอินเทอร์เน็ต ที่แชร์ hotspot จากมือถือนะครับ มือถือเราต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ถึงจะ สตาร์ทได้นะครับ ถามว่าทำไมต้องผ่านเน็ตนะครับ เพราะสมัยนี้ ก็อินเทอร์เน็ตมันเข้าทั่วถึงแล้วนะครับ ผมก็เลยใช้ระบบนี้ แล้วก็จะมีโปรเจกต์ เพิ่มขึ้นไปอีกก็คือจะเป็นมีระบบ GPS นะครับ อาจจะกันรถหายหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยทำเป็นผ่านออนไลน์นะครับ ไว้ก่อน ก็จะมีนะครับสวิตช์ปิดเปิดกล่องนะครับ จะเป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสวิตช์กันน้ำนะครับ แล้วก็มีไฟนะครับ เวลากดเปิด อันนี้ผมไม่ได้ต่อไฟเข้านะครับ ก็มาดูกันนะครับ ขั้นแรกก็ ไม่มีสวิตช์ไม่มีกุญแจนะครับ ก็คือ ผมทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาก็เพราะว่า ขี้เกียจถือกุญแจ นะครับ หรือขี้ลืมอะไรเงี้ยครับ หากุญแจไม่เจอนะครับ ก็ใช้ระบบนี้ไปเลย ขั้นแรกก็ เปิด ไฟเข้ากล่องนะครับ พอเปิดเสร็จนะครับ ก็ มาเปิด Hotspot Wi-Fi นะครับ พอเปิดเสร็จนะครับ ก็เข้าแอป เสร็จนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ พอเข้าแอปเสร็จนะครับ ตรงสถานะข้างบนตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นว่ายังไม่พบอุปกรณ์นะครับ พอเราเปิด Hotspot ออนไลน์นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ที่โปรแกรมนะครับ มันจะขึ้น มันจะหายไปนะครับ เลขหนึ่ง มันก็จะขึ้นว่า connection นะครับ เชื่อมต่อกับอุปกรณ์แล้วนะครับ ทีนี้เราก็กด เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เปิดเสร็จนะครับ ก็กดสตาร์ทนะครับ โดยกดปุ่มค้างไว้นะครับ เมื่อติดแล้วนะครับ ก็ปล่อยนะครับ กรณีกดแล้วไม่สตาร์ทนะครับ ก็คือไฟเบรก ค้างนะครับ จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็ อันนี้เป็นกรณีเบรกค้างนะครับ อันนี้ผมต้องไปเปลี่ยนเบรกใหม่ก่อน เพราะว่ามัน ใช้นานแล้วนะครับ ก็ปล่อย เบรกนะครับกดใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็ขี่ไปนะครับเรื่อยๆนะครับ พอติดแล้วนะครับ ก็ให้มาปิด ตัว Hotspot Wi-Fi ก่อนนะครับ ก่อนที่จะขี่รถนะครับ กรณีขี่ไปไกลอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดแบตโทรศัพท์เราหมด ก็ อาจจะ ใช้งานไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับ พอถึงจุดหมายปลายทางแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เราสามารถ เชื่อมต่อ Hotspot อีกครั้งนะครับ เพื่อปิดที่มือถือ หรือว่าปิดที่ ไฟเข้ากล่องก็ได้นะครับ อันนี้ผมเลือกปิดที่ ไฟสวิตช์ไฟเข้ากล่องนะครับ จะสะดวกกว่า ไม่ต้องไปเปิดเชื่อมต่อ Hotspot Wi-Fi อีกทีหนึ่งแล้วก็เข้าแอปนะครับ อันนี้ขี่ไปนะครับ เราก็สามารถ เข้า แผนที่ อันนี้ ก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นกดปิดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ สตาร์ทรถผ่านมือถือนะครับ ด้วยระบบออนไลน์ ขอบคุณครับ